เอาไม่ใช่พี่หยาบโทษทีค่ะ
มันเป็นกลลวง ตามสันดานของเณรแอ ซึ่งทำเรื่องนี้มา ไม่ใช่เพิ่งจะเป็นรายแรก หลายรายมาแล้ว รายหนึ่งข้างวัดอาตมาเนี่ยผัวไปมีเมียน้อย ก็มาจ้าง ให้เณรแอเนี่ยทำเสน่ห์ให้ผัวกลับ แต่แล้ว ได้เณรแอเป็นผัวเพิ่มอีกคนหนึ่ง ก็เลยเป็นแบบเนี้ยเขาทำมาเป็นประจำทำบ่อยๆคดีที่ติดคุกเนี่ย ตอนนั้นนะเป็นร้อยนะร้อยปี แต่ไม่รู้ไงออกมาได้ ก็ อยากจะฝากฝากโยมผู้หญิงว่า เรื่องหมอเสน่ห์ พวกเนี้ย โอกาส ที่จะทำให้เสียเนื้อเสียตัวเสีย เรื่องร่วมเพศกันเนี่ย มันจะมีมากมีบ่อยมีทีมีเยอะ สำหรับคนที่ ยังเชื่อสายมูแบบเณรแออย่างเงี้ย ก็จะเป็นเหยื่อไปเรื่อยๆ ก็ขอเตือนว่า อย่าหลวมตัว อย่าเผลอไผล อย่าใจง่าย อย่าเชื่อไวเชื่อเร็ว ควรจะมีคนไปด้วย จะไปทำเนี่ย หาใครไปเป็นเพื่อนบ้าง ไปเดียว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 นี่มันก็สบายอยู่แล้วของคนที่จ้อง คนที่ไปทำ ก็เมื่อไม่มีใครอยู่ โอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำมีอารมณ์ร่วม มันก็เกิดขึ้น ได้ง่ายตอนนั้นน่ะเพราะนั้นอย่าไปคนเดียว ควรจะมีคนไปด้วย จะช่วยให้ปลอดภัย พวกหญิงที่จะไปแก้มนต์ดำมนต์ขลังหรือทำเสน่ห์อะไรให้ผัวกลับผัวรักเนี่ย ต้องระวังเวลาไปอย่าไปคนเดียว ถ้าไปคนเดียวโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อเณรแอเนี่ยมันง่ายหรือเด็กอื่นๆ หมอเสน่ห์รายอื่นก็เช่นเดียวกัน มีข่าวอย่างนี้เป็นร้อยรายแล้ว ไม่รู้จักบทเรียนกันเลย